ช่วงออกกำลังเป็นยาวันนี้นะคะ อังมีท่ายืดกล้ามเนื้อลดปวดประจำเดือนมาฝากค่ะ สาวๆที่ปวดตัวปวด ท้องนะคะ สามารถทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มี4ท่าง่ายๆค่ะ ท่าแรกนะคะ หันด้านข้างเลยค่ะ ยืดขาตึงออกไปนะคะ จะช่วยยืดของเรื่องสะโพกแล้วก็หน้าท้องนะคะ ให้หายลดปวดประจำเดือนได้นะคะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็วาดมือขึ้นแบบนี้ค่ะ ค้างไว้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขาวางติดพื้นไปเลยนะคะ พอเราจะยืดตัวนะคะ ค่อยเปิดส้นเท้าออกแบบนี้ค่ะ เชิดอกนะคะ ทำ15 ครั้งนะคะ 3-4 เซตค่ะ ส่วนมากเราจะเน้นยืดหน้าท้องนะคะ แล้วก็หลังล่างของเราด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนข้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วางขานะคะ วิธีการวางขาวางเท้านะคะ ไม่ควรจะวางกว้างจนเกินไปจนตัวเองทรงตัวหรือ balance ไม่ได้นะคะ นั่นก็คือลองค่อยๆวัดกะระยะดูนะคะ ก้าวออกไปนะคะ ลองเหยียบแบบนี้ค่ะ ถ้าเหยียบแบบนี้ตรงได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ค่อยวาดมือขึ้นไปแบบนี้ค่ะ จะช่วยยืดได้นะคะ ปล่อยหน้าท้องสบายๆนะคะ เพราะท่านี้ไม่ต้องเกร็งหน้าท้องนะคะ ไม่ต้องเกร็งตัวเองนะคะ เป็นการฝึก การยืดกล้ามเนื้อนะคะ ท่าที่2นะคะ ยังคงหันข้างๆให้ดูให้ชัดเจนนะคะ ยืดมือออกไป มือประสานกันแบบนี้ค่ะ กับหน้าอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็หันด้านข้างแบบนี้นะคะ เหยียดตึงออกไปเลย เป็นการยืดหลังนะคะ กับไหล่นะคะ หลังงอแบบนี้นะคะ ยืดไปเลยค่ะ มันจะช่วยยืดเรื่องของหน้าท้องด้วยนะคะ ค้างไว้นะคะ 5 วิค่ะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะคะ วาดขึ้นต่อนะคะ ทำประมาณ 12 ครั้งค่ะ 3-4 เซตค่ะ ปล่อยสะบักสบายๆออกไปเลยนะคะ มาต่อที่ท่าที่3เลยค่ะกางขาออกนะคะเกินหัวไหล่นะคะ แล้วก็วาดมือลงแบบนี้นะคะ ขานะคะไม่งอนะคะเพราะเราต้องการยืดสะโพกแล้วก็แฮมสตริงหลังนะคะ ก็วาดขึ้นค่ะ ทำ12ครั้งนะคะ 3-4 เซตค่ะ มาถึงท่าที่4นะคะท่าที่4มือประสานแบบนี้ค่ะแล้วก็เหยียดขึ้นตรงนะคะเท่ากับระดับหูนะคะ แบบนี้ค่ะกางขาออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอนยืดไปข้างๆด้านข้างของเราค่ะ เป็นการยืดหน้าท้องนะคะสบายๆนะคะ ขึ้นค่ะสลับ20ครั้งค่ะนับเลยค่ะ ทำ 3-4 เซตนะคะ เป็น4ท่าง่ายๆนะคะสำหรับสาวที่กำลังมีประจำเดือนนะคะหรือว่าก่อนประจำเดือนสามารถเตรียมตัวในการยืดเหยียดได้เลยนะคะมันจะช่วยลดอาการปวดท้องได้ค่ะ